Hello, good morning, student in ประถม 1. Welcome to English class. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้มาเจอกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ English with Kru Nur วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง My job My job อาชีพของฉัน เราเคยเรียนคำศัพท์ไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้มาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ คำที่หนึ่ง teacher teacher นักเรียนออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ teacher teacher แปลว่าคุณครู คำที่สอง student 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 แปลว่านักเรียน คำที่สาม farmer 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 แปลว่า ชาวนา ชาวไร่ คำที่สี่ carpenter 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 แปลว่า ช่างไม้ ต่อไปเนื้อหาในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับการพูดถามตอบเกี่ยวกับอาชีพนะคะอ้าวการถามเกี่ยวกับอาชีพ เราจะถามว่า What are you? What are you? คุณเป็นอะไรถามอาชีพนะคะว่าคุณเป็นอะไร มีอาชีพเป็นอะไรนะคะ เวลาตอบนักเรียนก็ตอบว่า I am a I am a แล้วก็ใส่อาชีพของนักเรียนลงไปข้างหลังนะคะเช่นบทนี้นะคะ ถามว่า What are you? What are you? คุณเป็นอะไรอ่ะนักเรียนดูรูปนะคะ อาชีพอะไรคะ ชาวนา ชาวไร่ใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า farmer farmer นักเรียนจะเลือกคำไหนข้างล่างคะก็คือคำที่อยู่ทางขวาใช่ไหมคะ F A R M E R farmer farmer ก็เอามาใส่ที่คำตอบข้างบนนะคะ ก็จะได้ว่า I am a farmer. I am a farmer.
ต่อไปตัวอย่างที่สองเขาถามว่า What are you? What are you? คุณเป็นอะไร ดูรูปเป็นอะไรคะ คุณครูใช่ไหมคะ คุณครูภาษาอังกฤษก็คือ teacher teacher ก็คือคำทางซ้ายหรือทางขวาคะ คือคำทางซ้ายใช่ไหมคะ T E A C H E R ก็เอามาใส่เป็นคำตอบจะได้ว่า I am a teacher. I am a teacher. ต่อไปนักเรียนเปิดใบงานหน้าที่ 5 นะคะ ใบงานเรื่อง My job My job ข้างบนครูจะให้รูปประโยคนะคะ การบอกอาชีพของตัวเองเวลาเราจะบอกอาชีพของตัวเราเอง เราจะบอกว่า I am a blah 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 แล้วก็ใส่อาชีพลงไปนะคะอ้าวดูใบงานของนักเรียนนะคะคำสั่งก็คือ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพกับประโยคทางซ้ายมือจะเป็นภาพอาชีพนะคะ ทางขวามือจะเป็นประโยคบอกอาชีพนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่นะคะคงไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะถ้าไม่ยากเกินไปนักเรียนก็ลงมือทำได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคาบนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่คาบหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.